สวัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะ ผู้มีบุญบารมีมากทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พบกันกับเมเนตรภาแบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เมรับประกันพระแท้ยันเหลนบวชรับประกันตลอดชีพนะคะ มีพิกัดร้านชัดเจนนะคะ อยู่ที่เมืองนครพนมนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็มารับที่บ้านหรือที่ร้านได้เลยนะคะ แอดไลน์นะคะ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ สี่ ศูนย์ นะคะ หรือ ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า นะคะ ศูนย์ หก สาม หก ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ค่ะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์เท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะมีขออนุญาตนะคะมาเปิดจองนะคะสำหรับเหรียญรุ่นเจริญพรนะคะ ของหลวงปู่สมศรีสุจิตโตนะคะ หลวงปู่สมศรีท่านอายุ แปดสิบสี่ ปีนะคะ บวชมาละ หกสิบ พรรษานะคะ หนึ่งอิฐหนึ่งกองบุญนะคะ ร่วมบูรณวิหาร ร่วมสร้างบูรณวิหารนะคะ ร่วมสร้างวิหารกับหลวงปู่ไปด้วยกันนะคะ ครั้นหลวงปู่ตอนหลวงปู่ยังอายุไม่เยอะนะคะ หลวงปู่ธุดงค์ตามต่างจังหวัดที่ต่างๆนะคะ หลวงปู่ไปหมดเลยนะคะ ตามเขาตามทุกอย่างหลวงปู่ไปหมดเลย แล้วหลวงปู่สร้างวัดที่ที่หลวงปู่เดินทางธุดงค์อะค่ะ ไว้เจริญรุ่งเรืองแล้ว เพิ่งจะมาเริ่มสร้างวัดของตัวเองนะคะ อันนี้เมย์เป็นสะพานบุญให้นะคะ หนึ่งอิฐหนึ่งกองบุญนะคะ ร่วมบูรณะ ร่วมสร้างวัดให้เจริญไปด้วยกันนะคะ เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรนะคะ ของหลวงปู่สมศรีนะคะ เวลามีปลุกเสกนะคะ อาจารย์ลิงจะมานิมนต์นะคะ ของเอ่อมานิมนต์หลวงปู่สมศรีไปร่วมทำพิธีกับหลวงปู่มหาศิลาตลอดเลย เพราะว่าหลวงปู่สมศรีนะคะ ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่ทองมาลำดับที่ ยี่สิบ นะคะ และลงในหนังสือด้วยนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองมานะคะ เนี่ยค่ะ เมย์ถึงบอกว่าร่วมสร้างบุญไปด้วยกัน ไม่มีอะไรที่เราจะสัมผัสไม่ได้จริงๆนะ เนี่ยค่ะ ทุกอย่างสัมผัสสัมผัสได้และเข้าถึงได้นะคะ หลวงปู่ท่านอยู่แบบสมถะมากๆนะคะ มีแค่สังกะสีที่มุงและก็ผ้าใบนะคะ ผ้าใบเก่าๆอะค่ะ ผ้าใบ เดี๋ยวพรุ่งนี้เมย์จะไปกราบหลวงปู่แล้วเมย์จะทำคลิป อี พี พิเศษให้นะคะ นะคะ เมย์จะให้ดูหลวงปู่ท่านอยู่แบบสมถะนะคะ หลวงปู่บอกว่าไม่ต้องมาบูรณะ ไม่ต้องมาทำที่หลวงปู่นอน หลวงปู่นอนยังไงก็ได้นะคะ เมื่อก่อนนอนตามหินตามโขดหินนะคะ แค่ใบไม้ปูก็นอนได้แล้วนะคะ หลวงปู่แค่อยากสร้างวิหารไว้ให้คนกราบไหว้นะคะ ทำดีไว้ให้คนรุ่นหลังพูดถึงนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้คนนับถือพระศรัทธาพระน้อยลงนะคะ เข้าวัดน้อยนะคะ อันนี้เมย์ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการสร้างวิหารให้หลวงปู่ ร่วมสร้างวิหารกับหลวงปู่ให้สำเร็จด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญรุ่นนี้นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรนะคะ ของหลวงปู่สมศรีนะคะ ทำเนียบการจัดสร้างชัดเจนนะคะ ราคาตามนี้เลยนะคะ ได้ราคาจองตามนี้เลยนะคะ และที่สำคัญค่าจัดส่งนะคะ หกสิบ บาท รับพระนะคะ ปลุกเสกพระพิธีใหญ่วันที่ ห้า ตุลาคมนี้นะคะ หนึ่งในนั้นมีพระอาจารย์ไก่ พระอาจารย์ขัน พระอาจารย์ชรัตน์ขันติโกนะคะ ร่วมปลุกเสกในรุ่นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาตามกำลังก็ได้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะ รายการที่เจ็ดราคานะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รายการที่เจ็ดนะ ราคา สองร้อยห้าสิบ เป็นเหรียญหล่อรวมมวลสารนะคะ เนี่ยค่ะ นวะ รายการที่แปด นวะโลหะแช่น้ำมนต์ในพิธีนะคะ รุ้นเซอร์ไพรส์ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะคะ เนี่ยค่ะ เอาตามกำลังนะคะ มีบุญ มีอยากสร้างบุญไว้เท่าไหร่ก็เอาตามกำลังเราด้วยนะคะ อันนี้มีเป็นหนึ่งในสะพานบุญให้นะคะ อนุโมทนาบุญสำหรับผู้ที่ร่วมทำบุญด้วยนะคะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์เท่านั้นนะนะคะ หรือทักไปที่เพจก็ได้นะคะ เพจเมเนตรนภานะคะ เพจเมเนเมเนตรนภานะคะ เนี่ยค่ะ ตามราคานี้เลยนะคะ อยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างวิหารนะคะ ร่วมกับหลวงปู่นะคะ ไปด้วยกันนะคะ มาค่ะ ต่อมานะคะ ขอแบ่งปันบารมีนะคะ พระอาจารย์ ขออภัยค่ะ แบ่งปันบารมีนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เมรับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชนะคะ สำหรับเหรียญของรุ่นเจริญพรนะคะ ของพระอาจารย์ไก่ พระอาจารย์ชรัตน์ขันติโกที่มีออกมาเผยแผ่ในรุ่นเจริญพรนี้นะคะ เมย์อยากจะบอกว่าวันที่เปิดจองเดี๋ยวเมย์แจ้งอีกทีนะคะ มีรอทางผู้สร้างแจ้งมาอีกทีนะคะ ว่าเมย์จะได้ยอดเท่าไหร่ไม่แน่ใจ แต่ติดตามไว้ให้ดีนะคะ ถ้าใครอยากได้ยอด ถ้าใครอยากได้รายการบนๆ เมย์ก็ไม่รู้ว่าเมย์จะได้เท่าไหร่ อันนี้ยังไม่รู้ แต่ว่าเมย์จะมาเปิดจองให้แน่นอน ทุกคนจะได้ในราคาจองนะคะ ได้ร่วมสร้างบูรณะประตูโขงวัดไปด้วยกันนะคะ มาก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแบ่งปันหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นเหรียญเมตตา เป็นเหรียญเมตตาของหลวงปู่มหาศิลานะคะ เกเยอะมากนะคะ ตอนนี้เมย์บอกเลยเกเยอะมากนะ ขนาดว่าเหรียญรุ่นพระหุลมานนะคะ จะมีคนเอามาปล่อยให้ที่ร้านนั้นยังโดนเกมานะ เมย์ถึงบอกว่าดูดีๆนะคะ เช่าที่ไหนระมัดระวังนะ เงินแท้พระแท้เท่านั้นนะคะ องค์นี้เลขสองเก้าหกสามนะคะ เลขสองเก้าหกสามนะ นี่ค่ะ เป็นเหรียญเมตตานะคะ ของหลวงปู่ศิลา และเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์เยอะมากนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เหรียญเมตตานะคะ นี่ค่ะ ด้านหลัง ด้านหลังนะคะ เป็นหนุมานนะคะ ให้โชค และที่สำคัญเป็นเหรียญรุ่นเดียวนะคะ ที่ ทาว่านน้ำมันโพรงเนี่ยค่ะ ที่เห็นเขียวๆนี้เป็นว่านน้ำมันโพรงนะคะ มีรุ่นเดียวนี้แหละนะคะ ที่ทาว่านน้ำมันโพรง ความหมายของว่านน้ำมันโพรงมีอยู่ในตัวนะคะ พุทธคุณนะ องค์นี้นะคะ ราคาพิเศษเลย ให้ราคาโอน สามพันเก้าร้อย ค่ะ ปลายทางนะคะ สี่พันสามร้อย โอน สามพันเก้าร้อย นะ ปลายทาง สี่พันสามร้อย นะคะ ราคานี้เลย รับประกันพระแท้ยันเหรียญบวชค่ะ ต่อมานะคะ เป็นรายการนี้นะคะ พระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรกของหลวงปู่ศิลานะคะ ปลุกเสกณวัดพระธาตุพนมนะคะ และนำไปปลุกเสกต่อที่โบสถ์อีก เก้าวัน เก้าคืน รุ่นนี้ถือว่าเป็นยุคต้นนะคะ ของหลวงปู่นะ เนี่ยค่ะ ตรงด้านหน้าผากของหลวงปู่มีตำหนิหน่อยนะคะ แบบว่าอาจจะปั๊มไม่เต็มอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าด้านหน้ามีรอยจานนะคะ เนี่ยค่ะ มีรอยจานติดจีวรเกศาหลวงปู่นะคะ อันนี้เป็นยุคต้นเลยนะ เงินแท้พระแท้เท่านั้นนะคะ ด้านหลัง เนี่ยค่ะ ด้านหลังก็มีรอยจานนะคะ องค์นี้เป็นบล็อกยางนะคะ เป็นบล็อกยางนะ ต่างประเทศเมย์ก็จัดส่งนะคะ ต่างประเทศค่าส่งตามจริงเลยนะคะ ในประเทศจัดส่งฟรี องค์นี้นะคะ ราคานี้เลย เมย์ให้ราคาพิเศษเลยนะ ทุกอย่างนะคะ แต่ว่ามีตำหนินะ เมย์ให้ราคานี้เลยนะ โอน สองพันแปดร้อย ค่ะ โอน สองพันแปดร้อย นะคะ ปลายทาง สามพันสองร้อย เอาไว้บูชาพุทธคุณนะคะ สำหรับใครที่ไม่คิดอะไรเยอะนะคะ นะ ต่อมาค่ะ เป็นรุ่นนี้นะคะ พระผงดู พระผงเศรษฐีเหนือดวงนะคะ พิธีไหว้ครูปี หกหก มีจะมาให้ราคาพิเศษเฉพาะวันนี้ พระผงเศรษฐีเหนือดวงนะไม่ค่อยมีใครเอาออกมาปล่อยนะนะคะ เนี่ยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นพระผงเศรษฐีเหนือดวงนะคะ เลขหนึ่งสามห้าหนึ่งนะคะ หนึ่งสามห้าหนึ่ง ถึงแม้เมย์จะเป็นช่องเล็กๆแต่มาตรฐานนะคะ เมย์ถึงบอกว่าเมย์ออกมา ทำพระใหม่เต็มตัวแล้วนะคะ เมย์อยากจะสร้างบุญให้เห็นชัดเจนในรอบนี้เพราะว่าอะไร การที่เมย์ได้ทำพระใหม่จริงๆจังๆนี่คือ เมย์ได้เห็นจริงๆว่าเมย์ได้ทำบุญและก็ทำให้วัดเจริญขึ้นมาจริงๆนะคะ และเมย์อยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความดีสร้างวัดนะคะ ไว้ให้คนรุ่นหลังเอาไว้กราบไหว้นะคะ นี่จะเป็นสิ่งที่เมย์พูดเสมอนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะ เมย์ลงในช่องพระเก่าด้วยเนาะนะคะ เมื่อก่อนเมย์จะเหมาพระตามบ้านนะคะ แล้วก็เอามาปล่อยบางทีเมย์ก็โดนมาด้วยนะ เมย์ก็โดนด้วยแบบเราดูไม่เป็นแบบ ทุกอย่างนะคะ นะเราดูไม่เป็นทุกอย่างหรอกนะคะเมย์ถึงว่าอ่ะเมย์จะมาในที่เมย์แบบว่าสัมผัสได้เข้าถึงได้และเมย์รู้ว่าเหรียญเก๊แท้เป็นยังไงเหมือนของหลวงปู่ศิลาเมย์ได้เห็นทุกวันว่า แท้เป็นยังไงนะคะและเก๊เป็นยังไงเมย์ก็ตัดสินได้ด้วยตัวเมย์เองอย่างเงี้ยค่ะนะอย่างพระเก่าอย่างเงี้ยเมย์ดูแบบว่าไม่ไม่ค่อยเก่งอะค่ะเพิ่งจะเริ่มมาศึกษาจริงๆจังๆก็เลยแบบว่าอ่ะตัดสินใจแล้วว่าจะมาทำพระใหม่อย่างสมบูรณ์แบบเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมย์คิดอยู่นานนะเพราะว่าเมย์ก็ทำช่องพระเก่านี้มานานมากนะคะหลายๆคนติดตามเมย์มา สองสาม ปีเนาะนะคะแต่ว่าเมย์มาทำตรงนี้เพื่อว่าเมย์อยาก เห็นวัดนะคะที่เมย์เข้าถึงอะ อย่างวัดพระอาจารย์ไก่นะคะอย่างนี้นะคะวัดหลวงปู่คีบอย่างเงี้ยเมย์เห็นแล้วว่าเงินที่เมย์ทำบุญไป ท่านได้สร้างบูรณะวัดจริงๆนะคะและเด็กๆได้รับทุนการศึกษาจริงๆอย่างเงี้ยคือเมย์เข้าถึงได้เมย์เห็นนะคะและ พระท่านทำจริงปฏิบัติจริงอย่างเงี้ยค่ะเมย์ก็เลย มีความรู้สึกว่า อ่ะนะคะเมย์จะมาพระใหม่เต็มตัวนะคะเมย์จะช่วย เกจิที่เมย์เข้าถึงได้อย่างเงี้ยค่ะอย่างวัดยังไม่เจริญมากอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เห็นจริงๆว่า พัฒนาจริงนะนะคะไม่ได้อยู่กับที่แบบนี้นะคะเมย์อยากเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่ในช่องพระเก่าของเมย์นะคะถ้าไม่บูชานะคะไม่เป็นไรไม่จองไม่เป็นไรแต่ว่าเมย์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมย์หน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะถือว่าเราได้เป็นสะพานบุญร่วมกันถือว่าการกดไลค์กดแชร์นี้นะคะเราได้ทำบุญร่วมกันนะคะอ่ะนะคะและเงินแท้พระแท้ด้วยนะคะมั่นใจได้นะคะองค์นี้นะคะ เศรษฐีเหนือดวงนะคะของหลวงปู่มหาศิลาให้ราคานี้เลยราคาโอน หนึ่งพันแปดร้อย นะไปทาง สองพันสองร้อย โอน หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะไปทาง สองพันสองร้อย นะคะ ช่องพระเก่าของเมย์รู้อยู่แล้วว่าเมย์พูดจริงเมย์ทำจริงนะคะถึงเวลาเมย์ทำจริงๆนะทำเกินด้วยนะ นะคะเมย์ก็เลยอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะขอแบ่งปันบารมีนะคะหลวงปู่คีบนะคะหลวงปู่คีบนะคะท่านอายุหนึ่งร้อยสิบปีนะคะเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขงนะคะ พระท่านเปี่ยมไปด้วยความเมตตาจริงๆนะคะหลวงปู่คีบไปกราบทีไรนี่น้ำตาไหลทุกทีเลยนะคะสำหรับเมย์นะและรู้สึกสบายใจนะคะเมื่อไปกราบหลวงปู่เมย์ก็มีเรื่องที่ว่าตอนแรกอ่ะเมย์แบบว่าชั่งใจอยู่ว่าจะมาพระใหม่เต็มตัวไหมแล้วปล่อยช่องพระเก่าอย่างเงี้ยค่ะเมย์เมย์ตอนนั้นเมย์คิดลังเลอยู่มากเพราะว่าพระเก่าอ่ะ อย่างเมย์ไปเหมามาบางทีไม่ได้ทุนขาดทุนอย่างเงี้ยเมย์ก็เลยรู้สึกเหนื่อยนะคะ แล้ววันนั้นเมย์ไปกราบหลวงปู่คีบแล้วเมย์อธิษฐานในใจเหมือนหลวงปู่ท่านรับรู้กับเมย์ตลอดเลยเวลาเมย์มีเรื่องทุกข์ใจเมย์เอาไว้ในใจแล้วแบบเมย์จะไปกราบหลวงปู่นะคะเมย์ไปกราบหลวงปู่แล้วรู้สึกกลับมาเมย์รู้สึกว่าโล่งและเมย์หาทางออกได้เสมอแบบนี้ค่ะเมย์ก็เลยอ่ะฉันจะมาพระใหม่เต็มตัวแล้วนะเมย์จะทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่า เมย์เห็นเมย์เข้าถึงได้จริงๆเมย์สัมผัสได้จริงๆเมย์ก็เลยเอาความรู้สึกของเมย์ด้วยความรู้สึกจากก้นบึ้งหัวใจออกมาสื่อสารออกมาพูดให้ทุกคนฟังออกมานะคะเป็นสะพานบุญให้ทุกคนได้เข้าถึงได้รับรู้ว่า ท่านเก่งนะท่านเป็นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยค่ะคือเมย์นะคะอันนี้นะคะ เมย์น้อมกราบจริงๆบารมีหลวงปู่คีบถึงแม้ท่านอายุเยอะแต่ความจำหลวงปู่ยังดีหมดเลยนะคะ และท่านนะคะสามารถชักยันกลางอากาศได้เหมือนหลวงปู่หมุน นะคะ อ๋ออย่างหลวงปู่สมศรีนะคะท่านก็สามารถชักยันกลางอากาศได้เช่นกันนะคะท่านเรียนสรรพวิชามาเยอะมากนะคะเมย์ถึงบอกว่าเมย์จะเอาเกจิที่เมย์เข้าถึงและสัมผัสได้นะคะมาเผยแผ่บารมีนะคะเมย์ฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะอันนี้ฝากจริงๆนะคะ มาค่ะ น้อมกราบบารมีหลวงปู่คีบนะคะทุกรายการที่บูชาไปได้ร่วมทำบุญด้วยกันหมดนะคะ ถือว่าท่านได้ร่วมทำบุญและบูรณะ วัดไปด้วยกันจริงๆนะคะองค์นี้นะคะเป็นรุ่นเศรษฐีเหนือดวงนะคะรุ่นสร้างโรงครัวนะคะเศรษฐีเหนือดวงนะคะรุ่นนี้เลยนะ องค์นี้เป็นเนื้อทองฝาบาทลงยานะคะลงยาแดงนะ นะคะรุ่นสร้างโรงครัวนะคะเศรษฐีเหนือดวงเข้มขลังพลังเข้มขลังเหมือนหลวงปู่มากๆเนี่ยค่ะพศสองห้าหกเจ็ดนะคะออกปีสองห้าหกเจ็ดค่ะ คือพระใหม่แต่ว่าได้บุญจริงๆคือมันเห็นชัดเจนว่าเราทำแล้วเราได้เลยอย่างนี้นะคะอันนี้สัมผัสแบบคิดเหมือนเมย์ไหมนะเมย์ไม่รู้แต่ว่าเมย์คิดว่าเมย์ได้แบบนี้นะ องค์นี้นะเลขสามสี่ค่ะเลขสามสี่นะคะ นะคะด้านหลังเป็น พระพุทธรูปนะคะ ขี่บน องค์พญานาคนะคะ นั่งบนองค์พญานาคนะเศรษฐีเหนือดวงนะคะ องค์นี้นะคะให้ราคานี้เลยราคาโอนนะคะเจ็ดร้อย โอนเจ็ดร้อยค่ะไปทางเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะเป็นเนื้อทองฝาบาทเลขสามสี่นะคะลงยาแดงลงยาน้ำเงินสวยมากนะคะ ต่อมานะคะของหลวงปู่พร้อมกล่องหมดเลยนะคะต่อมาเป็นรุ่นนี้นะคะรุ่นเจริญพรนะคะรุ่นเจริญพรนะคะ เจริญพรบนนะมีให้ดูแบบนี้เลยแล้วกันเพราะว่าของหลวงปู่คีบยังไม่มีเกนะคะ องค์นี้นะคะลงยานะลงยาสีชมพูแล้วก็ลงยาจีวรนะคะเป็นเหรียญเจริญพรเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะลงยาพื้นชมพู สีประจำวันเกิดของหลวงปู่จะสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะทุกคนเลข เลขแปดสี่องค์นี้นะคะวาระเก้ารอบราคาโอนสี่ร้อยห้าสิบค่ะปลายทางห้าร้อยบาทนะ ต่อมานะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญรุ่นเจริญพรนะคะ เจริญพรบนนะ เหรียญรูปไข่เจริญพรบนนะคะ ตอกแปดรอบนะคะ ตอกเลขแปด แปดรอบ สอง สี่ หก เจ็ด อ๋อ ตอกเลขแปด เจ็ดรอบ สอง เจ็ดรอบนะคะ ขออภัยตอกเลขแปด เจ็ดรอบ เป็นเหรียญเจริญพรนะคะ นี่ค่ะ พิเศษมากๆนะ นี่ค่ะ เลขสามห้าแปดนะ องค์นี้เลขสามห้าแปดค่ะ เป็นเนื้อชนวนสอดไส้อัปปาก้าโรงยาจีวรสร้างแค่ อ๋อ ตอกเลขท้ายแปด ตอกแปดรอบนะ ตอกแปดรอบ โอเค อ่ะ สร้างแค่สามร้อยเก้าสิบแปดเหรียญนะทุกคน นะคะ ให้ราคาพิเศษเลยราคาโอนนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ไปทาง ห้าร้อย นวะนะคะ ต่อมานะคะ เป็นเหรียญรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นนี้ไม่ใช่เหรียญ เป็นหนุมานนะคะ หนุมานชนะมารนะ ไหว้ครูนะคะ ปีแรกของหลวงปู่คีบด้วย เป็นองค์หนุมานของหลวงปู่คีบนะคะ ออกพิธีไหว้ครูนะ ปีแรกของหลวงปู่ด้วยนะคะ สำหรับการจัดพิธีไหว้ครูนะ องค์นี้เป็นเนื้อชนวนมวลสารนะคะ เนื้อชนวนจัดสร้างน้อยนะคะ รอบก่อนเมย์ให้ดูแล้วนะคะ ว่าจำนวนการจัดสร้างเท่าไหร่ หนึ่งร้อยองค์นะคะ สำหรับรุ่นที่เป็นเนื้อชนวนและอุดมวลสารนะ อ๋อ เนื้อ เนื้อสังฆวานร ตะปูสังฆวานร ขออภัยเป็นเนื้อตะปูสังฆวานรนะคะ จะสร้างแค่หนึ่งร้อยองค์นะคะ เนี่ยค่ะ จะสร้างหนึ่งร้อยองค์นะ เนื้อสังฆวานร ตะปูสังฆวานรนะ มีแค่องค์นี้นะ เลขหนึ่งห้าแปดนะคะ เหลือ เหลือองค์นี้องค์สุดท้ายแล้ว ตะปูสังฆวานรหาได้ยากด้วยนะ ติดจีวรหลวงปู่อุดมวลสารนะคะ และติดจีวรนะคะ องค์นี้นะคะ ราคาพิเศษเลยนะ ราคาพิเศษเลย ราคาโอนนะคะ ราคาโอนนะ หนึ่ง เก้าร้อยห้าสิบ โอน เก้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ปลายทาง หนึ่งพัน บาท หาไม่ได้แล้วนะจ๊ะ สำหรับเนื้อตะปูสังฆวานร ต่อมานะคะ องค์นี้นะ เป็นเนื้อนะคะ ทองแดงนะคะ ทองแดงนะคะ ทองแดงเถื่อนนะ องค์นี้นะคะ ให้ดูแบบนี้เลยแล้วกัน สวยมาก เลขหนึ่งแปดสามนะคะ เลขหนึ่งแปดสามนะ องค์นี้นะคะ มีให้ราคาพิเศษเลยนะ เลขหนึ่งแปดสามนะคะ ราคาโอนนะคะ โอนเจ็ดร้อยห้าสิบ โอนเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ ปลายทางแปดร้อยนะคะ หนุมานของหลวงปู่คีบนะ ต่อมานะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงขัดเงานะคะ เนื้อทองแดงขัดเงานะ ติดจีวรหลวงปู่นะคะ อุดมวลสารติดจีวรหลวงปู่ที่มีเอามาคือเมย์จะเอาที่ติดจีวรหลวงปู่มา เพราะว่าอะไรจะสร้างน้อยนะ เลขนะคะ เลขสองหลัก เลขแปดสี่นะ เลขสองหลัก องค์นี้ราคาโอนเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ ไปทางแปดร้อยนะคะ นะคะ สำหรับนะใครที่ถามเหรียญเจริญพรของพระอาจารย์ไก่เข้ามาฝากติดตามไว้ให้ดีนะทุกคนนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ